ในคลิปนี้นะครับเป็นการให้อาหาร ลูกปลากัด อาหารที่ให้ สังเกตมุมล่างนี้นะครับก้นตู้นี้จะเป็น ไข่แดงต้มสุกนะครับไข่ไก่นะครับนำไข่ไก่ไปต้มแล้วก็ เอามาเฉพาะไข่แดง เราตอนให้นะครับจะให้เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ก็ได้เท่ากับ เม็ดถั่ว เม็ดถั่วเขียวนะครับหรือ หรือว่าเราจะ บีบบีบบีบให้ไข่มันละลายเวลาเรา เวลาเรานำมาให้ลูกปลามันก็จะเป็น ละอองเล็กๆคล้ายๆกับลายแดงตรงนี้นะครับเราใช้อนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดนะครับ หลังจากที่เขากินไข่แดงที่ติดมากับตัวเขาหมดก็ให้ ไข่แดงนี้ได้เช่นเดียวกัน ข้อข้อควรระวังก็คือให้เยอะน้ำจะเสียนะครับควรให้แต่พอดีกิน หรือแยกไปให้ในภาชนะอื่นต่างหาก นะครับก็หมั่นตรวจสอบคุณภาพของน้ำนะครับสวัสดีครับ